สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel นะครับ มาอยู่กับสล็อต PG ครับ มาอยู่กับเกม ความลับคลีโอพัตราวันนี้ก็พกมาที่ 4,000 นะครับ 4,600 ครับ มา ซื้อ free spin ไปเลยครับ bet 20 บาทครับผมไป มาดูกันครับ จะรุ่งหรือจะร่วง แต่ตอนนี้คนพากย์เริ่มง่วงแล้วครับผมไป อ้าว4 บาทครับผม ไปต่อเลยครับผม อ้าว อีก4 บาทครับผม จะขาดทุนไหมครับเนี่ยอ้าว ได้ไปอีก48 บาทครับ คูณ8ไปแล้วครับผม ยังไงครับ จะเกลือไปไหนครับเนี่ยเหลือ4 ครั้งครับ โอ้โห ได้56 บาทอยู่เลย เอ้า ได้ไปอีกครับ128 บาทครับผม ไปต่อกันเลยครับ เหลือ3 ครั้งแล้วครับ คาดว่าน่าจะเกลือครับผม โอ้โห เงียบเกิน อ้าว ได้ไปอีก360 บาทครับผม เอ้า กำขี้ดีกว่ากำตดครับผม เอ้า สวยครับ อีก576 บาทครับ เอ้า ได้ค่า free spin ไปแล้วครับผม ครั้งสุดท้ายวัดสั้น เอ้า ได้ไป1,120 บาทครับผม ไม่พอครับ เราต้องไปต่อครับผม ไปอีก1,000ครับผม มาดูครับว่าจะเกลืออีกไหมครับ กินเกลือเยอะก็ไม่ดีครับโรคไตจะถามหากินเค็มเยอะก็เอา6 บาทครับผมอ่ะ ไปต่อครับ อีก8 บาทครับผมอ่ะ ไม่น่าตื่นเต้นเลยแตกยังไงของคุณครับเนี่ยเอาได้ไปอีก48 บาทครับเอาไหลไปอีกครับ8 บาทครับเอา คูณ10เข้าไปเอาได้ไปอีก170ครับเอา อีก96 บาทครับเอา มาอีกไหม ไม่มาครับได้ไป322 บาทเอา14 บาทครับเอา ไม่มาเลยไม่ไหลเลยครับผมโอ้โห จะไหวไหมครับเนี่ยเอาได้ไปอีก512 บาทครับเอาคูณ18ครับผม ได้ไป512 บาทครับเอา มาลุ้นกันต่อครับ จะมาไหมครับผม โอ้โหเหลือ4 ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับได้800อยู่เลยโอ้โห คาดว่าน่าจะเกลือนะครับ ผมว่า ไม่มาเลย เงียบเกิน โอ้โห เหมือนนั่งเล่นอยู่ในป่าช้ายังไงก็ไม่รู้ครับผม ได้ไปทั้งหมด 862 บาทครับ ขาดทุนไปสิครับ ไม่พอครับ ต้องเอาอีกครับ ไม่ได้ครับ จะขาดทุนไม่ได้ครับ มาลุ้นกันครับ ครั้งนี้จะมาไหม เอา มาดูครับ เอา ไม่มาครับ เงียบครับ เงียบเชียบเกินครับผม ไม่มาอีกแล้วครับ โอ้โห เอาสวยครับ เอา 44 บาทครับ เอา ไม่ไหลด้วย โอ้โห ใจร้ายเกิน จะเกลือไปไหนครับเนี่ย เอา 8 บาท โอ้โห เหลือ 4 ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห ได้ 36 บาทครับผม เอาอีก 8 บาท เอาบาทหนึ่ง เอา มาปนกัน น่าดูเลยครับ เอา โอ้โห ได้ไปอีก 480 เอาได้ไปทั้งหมด 884 บาทครับ เอาเหลือ 4 ครั้งมาดูกันครับ โอ้โห เงียบจริงๆครับผม ดูสิครับ ไม่แตกเลย โอ้โห ได้ไปอีก 84 บาทครับ คูณ 16 เข้าไปแล้วครับ คูณเยอะแต่แตกน้อยครับผม ได้ไป 1,020 บาทครับ โอ้โห จะเกลือไปไหนครับเนี่ย ไม่จบครับ ไปอีกครับ จะมาไหมรอบนี้ เอ้า ไม่มาก็ คงต้องเลือกแล้วครับ เอาบางนี้ได้ไป 4 บาทครับ เอา อีก 240 ครับ เอาได้ไปอีก 24 ครับ เอา ได้ไป 268 บาทครับ ไป ต่อกันเลยครับ ต่อยาวๆเลยครับ เอา สวยครับ 224 บาทครับ เอา 40 เอาได้100 400 ครับ เอา ได้ไป 624 บาทครับ ไปต่อเลยครับผม 72 บาทครับ ไปต่อครับ ยังไงเข้าไหม โอ้ไม่เข้าครับ ได้ไปอีก 42 บาทครับ คูณ 16 ครับ เอาได้ 128 บาทแล้วครับ เอา ได้ไป 170 ครับ ไม่มาครับเอาเหลือ2ครั้งสุดท้ายแล้วเอาได้ไปอีก216 บาทครับ ไปต่อครับ ไม่มาเลยครับโอ้โหครั้งสุดท้ายแล้วครับ ไม่มาอีกเหมือนเดิมครับผม ได้ไปอีก 1,350 ครับ ยังไงครับจะเลิกดีไหมครับเนี่ย อีกสักทีดีไหม ลองปิดเปิดเทอร์โบใหม่ครับเอา ซื้อไปอีก 1,000 ครับมาดูครับเอา จะมาไหมครับ จะใจร้ายไปถึงไหนครับ มา เอาสวยครับบังนี้188 บาทครับเอาไหลไปอีกครับ48 บาทครับ โอ้โห ไม่ไหลต่อเลยครับผมได้ไป284 บาทครับ ได้ไปอีก32 บาทครับ ยังไงครับมาอีกไหมมาอีกไหม ไม่มาครับโอ้โห มาอีกสักนิดสักนิด นิดนึงอ่ะ มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหเงียบเกิน มีแววจะขาดทุนอีกไหมเนี่ยครับ เอาได้ไปอีก400ครับผม ได้ไป700โอ้โห ได้ไป716 บาทแล้วครับจะคุ้มค่า free spin ไหมรอบนี้ ไม่มาอีกแล้วครับ เอาได้ไปอีก108 บาทครับ โอ้โหได้ไปอีก 1,800 ครับ บังใหญ่ ใหญ่อีหลีครับผมเอาได้ไป116 บาทครับผมไปต่อครับครั้งสุดท้ายยังไง64 บาทครับ ไหลอีกไหม โอ้โหไม่ไหลครับผม ได้ไป1,896 บาทครับเอา จะพอดีไหม เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับเอา งั้นก็พอดีกว่าครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับไปก่อนแล้วครับ